ด่วนพายุบัวลอยเตรียมโบกมือลาแล้วแต่ฝนหนักๆยังอยู่เช็คพื้นที่ฝนแรงส่งท้ายของชุดนี้ และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สามสิบ กันยายน ถึง สิบสาม ตุลาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนครับ วันส่งท้ายเดือนกันยายนก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นห่วงของเดือนตุลาคม และก็จะเป็นโค้งสุดท้ายของฤดูฝนของปีนี้แล้วครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงณตอนนี้ ก็จะเป็นเรื่องของพี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิตหลายพื้นที่ก็เริ่มบ่นกันมาแล้วครับว่าฝนเริ่มตกลงมามากครับ เป็นปัญหาต่อการเกี่ยวข้าวดอนะครับในช่วงนี้ มาติดตามข้อมูลกันต่อครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ สามสิบ กันยายนครับลากยาวถึงช่วงวันที่ สิบสาม ตุลาคม ก็พบว่าในวันนี้นะครับ สามสิบ กันยายน หลังจากที่พายุบัวลอยนะครับได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนาม ตั้งแต่เมื่อวันที่ผ่านมาแล้วครับ แล้วก็ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำได้ปกคลุมใกล้กับบริเวณภาคเหนือของไทยครับ ก็จะส่งผลทำให้ในหลายพื้นที่นะครับในวันนี้พรุ่งนี้ยังคงมีฝนชุกได้นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงครับของพายุบัวลอย ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนนะครับ พื้นที่ดังกล่าวนี้ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนสะสมครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆครับ ก็จะเป็นอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้จนถึงช่วงประมาณวันที่ สอง ตุลาคมนะครับ อย่างไรก็ตามครับฝนในช่วงวันสองวันนี้ก็ถือว่า เป็นฝนส่งท้ายของชุดนี้นะครับ ก่อนที่พายุบัวลอยจะโบกมือลาจากประเทศไทยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับในช่วงวันนี้พรุ่งนี้ครับ สามสิบ กันยายนและก็วันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ ทั่วทั้งประเทศนะครับยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกได้ครับ ส่วนในช่วงวันที่ สอง ตุลาคมครับ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ฝนเริ่มลดลงอย่างชัดเจน มีโอกาสเจอฝนได้เฉพาะบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ครับ และก็หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ สาม ตุลาคม ฝนก็จะลดลงได้ทั่วทั้งประเทศ ก่อนที่ในช่วงวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ ฝนจะกลับมาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางเป็นบางพื้นที่ครับ และก็ยังคงมีโอกาสตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นลักษณะของฝนแบบทั่วไปครับ ไม่ได้ฝนชุกฝนหนักมาก ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคมครับ และก็หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ หก ตุลาคมเป็นต้นไปครับ ก็จะมีกลุ่มฝนใหญ่เข้ามาปกคลุมไทยอีกครั้งนะครับ สี่ภาคตอนบนของไทย มีโอกาสเจอฝนชุกกระหน่ำอีกแล้วครับ จนถึงช่วงประมาณวันที่ แปด ตุลาคม แล้วฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปครับ แล้วก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงประมาณวันที่ สิบสาม ตุลาคม แล้วค่อยมาจับตาดูกันต่อนะครับว่าพายุฝนที่อยู่บริเวณชายฝั่งของเวียดนาม จะเคลื่อนขึ้นฝั่งมาในรูปแบบใดนะครับ แต่ข้อมูลณวันนี้ครับยังไม่มีพายุลูกใหม่เข้ามาแทนที่บัวลอยครับ ก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับ ทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สามสิบ กันยายนถึงช่วงวันที่ ห้า ตุลาคมครับ โดยในวันนี้ครับ สามสิบ กันยายนวันส่งท้ายเดือนนะครับประเทศไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน แล้วก็บริเวณภาคอีสานครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยรวมถึงบริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังค่อนข้างแรงครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยก็ยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับสำหรับในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าตุลาคมนะครับประเทศไทยก็จะมีฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกฝนหนักในบางพื้นที่บางแห่ง เนื่องจากร่องมรสุมจะมีกำลังอ่อนลงนะครับและจะเลื่อนลงมาพาดผ่านถึงบริเวณภาคกลางภาคตะวันออก ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสามสิบกันยายนครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากพายุบัวลอยครับ โดยทั่วทั้งประเทศครับในวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนชุกฝนหนักนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน เนื่องจากเป็นพื้นที่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุบัวลอยนะครับ แล้วก็บริเวณภาคใต้ครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนชุกได้ทั้งสองฝั่งครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนได้ครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรี สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับ และก็ทางด้านจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรี อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้ค่อนข้างมากครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากมีลุ้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ครับก็มีลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสโดยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้และตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่ เฝ้าระวังฝนตกหนักบางแห่งครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับ โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาครับลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ